ใครมีหน้าท้องเหมือนกันแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ อันนี้ใช่หน้าท้องเราไหมคะพี่สายคะ
ใช่ค่ะ
สะสมมากี่ปีแล้วนะคะ
โอ้20 ปีแล้วค่ะ
20 ปี อัดอะไรไหมคะ
ลำบากมากอึดอัดนะคะปวดข้อปวดหัวเข่าแล้วก็ปรึกษากับแฟนนะคะว่าอยากจะลดโดยการดูดไขมันไม่อยากทานยาและทานแล้วมันก็โยโย่
อืม อืม
สามีก็เลยไปหาเพจก็เลยได้ของ KMB ที่นี่
อืม
นะคะ ก็เลยอ่านรายละเอียดแล้วก็ดูในเพจนะคะดูการรีวิวต่างๆก็เลยตัดสินใจมา
วันนี้ก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอที่ KMB Hospital พอได้รับคำปรึกษาจากคุณหมอแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกมีความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้นนะคะอยากฝากบอกทุกคนนะคะว่าเรื่องการกินก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะก็ต้องดูแลตัวเองยิ่งอายุมากๆแล้วการเผาผลาญมันก็ยากได้ตัดสินใจมานะคะที่นี่แล้วก็ทำนะคะเพื่อสุขภาพของเราค่ะ
อืม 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 อืม